เด็กระวังนะลูกมันร้อนอย่าให้หยดใส่ตัวเองนะ
วิตักเองแล้วเอาด้วย
ไปไหว้พระก่อน
เวลาให้กับน้องๆมาทำการแสดงให้ชาวอุทยานขี้ผึ้งสยามได้ฟังแล้ววันนี้ลานเวทีตรงนี้ให้กับน้องๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับขอเชิญท่านชมได้นะครับ การแสดงของ เด็กหญิงคุณากรกลิ่นฟุ้งนะฮะที่เขาแสดงต่อหน้าพระที่นั่งก็จะมีการรำถวายบังคมนะครับ รำพรหมสี่หน้านะครับ ฝ่ายหญิงก็จะรำด้วยพรมนั่งนะฮะวิธีการนั่งผู้หญิงนี่ต้องกิริยามารยาทต้องเรียบร้อยหน่อยต้องนั่งพรมนั่งรำการได้รำเนี่ยนะฮะก็จะสอดคล้องกับดนตรีนะฮะดนตรีก็จะเป็นดนตรี ของอาวุธชนิดนี้เลยนะฮะเราจะ ถ้าทางการได้รำเนี่ยนะฮะเราประยุกต์มา กับทางกรมศิลปากรนะฮะเราใช้ ก็เป็นรามสูรนะครับรามสูรจะเข้าแทงนี่ล่อแก้วเลยนะฮะครับ ใช้วรรณคดีรามเกียรติ์บ้างนะครับแล้วก็จะมีวรรณคดี กินรีนะฮะชุด กินรีนี่ก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งมนุษย์นะครับเป็นสัตว์บินสัตว์ใส่ปีกใส่หางลงเล่นน้ำตัวนี้เป็นตัวสุดท้องน้องบินไม่ทันเนี่ยฮะถ้าทางการจะขึ้นจากน้ำไม่ทัน ก็ถูก พานบุญนะครับบ่วงบาทล่อไปนะฮะนำไปถวายพระสุทนนะฮะ อาวุธนะฮะคือหลังจากรำไหว้ครูแล้วก็จะโยนแปลงโยนแปลงนี่นะฮะเป็นการหรือเราเรียกอย่างว่าเดินแปลงนะเราเดินรอบๆพื้นที่ที่เรานะพอล่อหลอกกันได้เต็มที่แล้วเขาก็จะฟาดฟันกันเลยนะครับ ฝ่ายหญิงก็รับนะฮะ ตอนนี้ผู้ชายจับศีรษะผู้หญิงนะฮะกดนะฮะยกขึ้นเพื่อจะไปได้นะฮะท่านี้จับมาผู้หญิงนี่ฮะใช้ศิลปะนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาสู้กันไปครับให้เขาสู้กันไป นี่แหละครับ ให้เขาสู้กันไป krabi หักแล้วจะทำยังไงฮะผู้ชายก็ยังมีฤทธิ์อยู่ตามเคยโอ้โหโดนตบเต็มเต็มฮะเต็มเต็มมึน มึนเลยครับ เข้ามาสู้กันเอาเข้าไปโดนอีกแล้วผู้ชายนั่นนะฮะไปทำร้ายอีกอ้าวโดนจับทุ่มไปอีกแล้วครับนะฮะอีกเที่ยว ไม่ได้ยินเสียงตบมือเลย <laughs> นะครับ แหมมีหน้ามานะมาคอยตบมือเอาแล้วครับผู้ชายไม่ไหวแล้วครับคราวนี้ได้ทีแล้วนะครับ ยังไงอะไรยังไง วันนี้ผู้ชายชนะผู้ชายชนะผู้หญิงอย่าแพ้นะเขี่ยหน้าเล่นอีกเอาละครับเอาละครับเด็กหน่อยเสียงตบมือของท่านเนี่ยเป็นยาบำรุงอย่างดีเลยนะฮะ ถ้าสนุกสนานท่านตบมือเลยนะฮะ น้องๆเยาวชนทั้งหลายที่สนใจแล้วอยากจะ ฝึกซ้อมหรือยังไงนะฮะก็เชิญติดต่อได้นะฮะขณะนี้เรามีเว็บไซต์นะฮะสามารถที่จะเรียนได้นะฮะทุกอายุนะครับ การไล่รำการเล่นการฝึกซ้อมทั้งหลายเนี่ยนะฮะท่านเรียนแล้วเนี่ยสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยครอบครัวได้ช่วยคนที่ท่านรักได้นะฮะ อันนี้ไปใช้ได้จริงๆนะครับยกตัวอย่างว่าท่านไม่เคยฝึกซ้อมมาเลยไม่เคยเล่นเลยนะฮะเวลาเกิดท่านถูกทำร้ายเนี่ยด้วยอาวุธด้วยไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยท่านจะรับไม่ได้แต่ตอนนี้เด็กชุดเนี่ยจะรับ ก็จบการรำไหว้ครูไปนะฮะก็จะ นะครับถ้าโยนแปลงนี่ก็มีสถานที่นะฮะดูพื้นที่แล้วก็จะมีการดูชั้นเชิงกัน นะฮะล่อหลอกกันเพราะสมัยก่อนเขาเมื่อสมัยโบราณนะฮะเขาเล่นกันเป็นกีฬานะฮะหลังจากว่างจากศึกสงครามเขาก็จะมาฝึกซ้อมกันแข่งขันกันเป็นกีฬาแต่ก็จะใช้ดาบจริงแล้วก็ต่อสู้กันอย่างจริงจังมีการบาดเจ็บกันอย่างจริงจังเลยนะฮะพอหลังจากที่ มีสงครามก็จะ ครับอันนี้ นะฮะผู้หญิงก็จะใช้ นะฮะชั้นเชิงของมวยไทยแล้วครับตอนนี้ดาบหลุดมือแล้วนะครับนะฮะ ครับ มีการศอกกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับมวยไทยแล้วครับวิชามวยไทยตอนนี้เข่าไปอีก2 ครั้งครับถีบไปอีกทีหนึ่งครับนะฮะ ลุกจะไหวไหมเนี่ยฮะโดนไปไหล สงสัยจะหนักหน่อย ลุกไหวไหมเอ่ยเอาเข้ามา นั่นแหละครับฟันเตะก้านคอไปอีกเอาสลบไปแล้วมั้งครับ ฮะ แล้วทำยังไงครับทำยังไง เอาหลบไปฮะหลบให้ได้หลบไปหยิบอาวุธให้ได้นะครับ เข้ามาตอนนี้เอาใครดีใครอยู่เอาแล้ว งัดกันไปงัดนะครับ เอานี่แหละครับเป็นกำลังใจให้เด็กครับนะครับเอาฟันเข้าไปหลบได้หลบได้นะฮะ นะครับ ครับ อ้าวทั้งคู่ทำไงเนี่ยฮะ แย่แล้วครับวันนี้ผู้หญิงสู้ไม่ได้นะครับ อ้าวผู้ชายก็แย่เหมือนกัน และใครชนะล่ะครับใครชนะนะฮะ ตบมือให้ผู้ชนะครับมาผู้หญิงอยู่ดีแหละครับนะฮะ มานะครับขอโทษกันนะครับเป็นประเพณีอย่าเพิ่งไปชมกันก่อนเป็นกำลังใจให้เด็กๆก่อนนะฮะชุดต่อไปก็แสดงโดยเด็กหญิงเพ็ญนภามั่นคงนะครับดาบสองมือก็คือเด็กชายสมคิดพิมพ์จริงๆแล้วการเล่นกระบี่กระบองเนี่ยนะฮะคือคำว่ากระบี่กับกระบองเนี่ยเป็นสองพยางค์นะฮะกระบี่พยางค์หนึ่ง นะฮะคือการเล่นกระบี่นี่คืออาวุธ สั้นทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นมีดสั้นนะครับดาบนะครับเคียว นะครับแล้วก็ ขวานนะครับอันนี้เราจัดอยู่ในประเภทกระบี่ส่วนกระบองก็คือกระบองพองนะครับ แหลน เงา นะครับพวกนี้เราจัดอยู่ในประเภทอาวุธเรียกว่ากระบี่กระบองนะครับส่วนเครื่องป้องกันทั้งหลายเช่นโล่ ดั้งเขนพวกนี้คือเครื่องป้องกันไม่ใช่อาวุธนะฮะแต่ใน นะครับก็จะมีการล่อหลอกดูชั้นเชิงกันนะฮะฝ่ายหญิงก็จะดูว่าผู้ชายเขาจะบุกเข้ามาในท่ายังไงนะฮะเห็นไหมฮะผู้หญิงก็เตรียมพร้อม ไว้รับมีการหลอกกันคนนี้จะเข้ามาปุ๊บปั๊บนะฮะตอนนี้ก็เข้าต่อสู้กันเลยพอรู้จังหวะกันแล้วนะฮะเข้าต่อสู้ทันทีครับ นะครับ ผู้หญิงเนี่ยนะฮะสามารถเล่นดั้งนะครับซึ่งเขาไม่เล่นกันนะฮะมีแต่ผู้ชายเล่นนะครับ แล้ว เล่นได้รุนแรงมากต่อสู้ได้รุนแรงไม่แพ้ผู้ชาย เอาเตะไปที่พุงกะทิ เตะไปลุกขึ้นไปนั่นนะครับอ้าว สู้ก็ ต่อไปสู้ต่อไปอ๋อแล้วครับ อ้าวฆ่าซะเลยนะครับ โอ้โหกระอักเลือดตายซะนี่ครับอ้าวเสียงตบมือไม่ได้ยินอีกแล้วฮะแหมผมต้องขอบพระคุณขอบพระคุณท่านครับเดี๋ยวชมอีกชุดหนึ่งนะฮะชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนชุดสุดท้ายแจง หลายๆชุดเช่นท้าวสุโธเองนะฮะโดยการออกลาดตระเวนแล้วก็เจอแม่ทัพพม่าเขาโดยบังเอิญซึ่งออกสอดแนมว่าจะบุกเข้ายึดหมู่บ้านบางระจันได้เมื่อไหร่ชาวบ้านก็ออกต่อสู้ชาวบ้านนี้ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาแต่แม่ทัพพม่าในฝีมือฉกาจฉกรรจ์มากนะฮะ ฝีมือฉกาจฉกรรจ์มากเลยฮะต้องจูงลูกจูงหลานออกมาด้วยนะฮะไม่มีใครอายวีรชนมั่งที่รักษาแผ่นดินไว้ให้ท่านอยู่จนทุกวันนี้นะขอแนะนำเยาวชนที่เล่นนะครับ เด็กชายเกรียงไกรนะครับเด็กหญิงเพ็ญนภานะครับเด็กหญิงสุนิสานะครับเด็กหญิงคุณากร ครับเด็กชาย เศรษฐพงศ์เด็กชายเจติล